เฮ้ยวันนี้มีกิจกรรมแจกชุดฟรีเหรอ ไหนมาขอทดลองเล่นชุดฟรีหน่อยละกันนะทุกคน แล้วมันมีอะไรที่แจกฟรีมั้งนะ ผมขอเลื่อนดูแป๊บ เฮ้ย อันนี้ก็แจกฟรีนี่หว่า แจกวันที่9อ๋อ ไม่มีอะไรแจกฟรีแล้วใช่ไหม คืออันนี้ไม่ใช่ประเด็นนะครับ ผมจะมาสร้างห้องเหมือนเดิมนะครับ แต่เราจะมาเล่นด่านที่2ในหมวดวางระเบิดของเมื่อวานนะครับ เมื่อวานเราเล่นด่านแรกไปแล้วใช่ไหมวันนี้เราจะมาลองเล่นด่านที่2แล้วก็1-1กันใน SCC เหมือนเดิมนะครับ ทุกคนเอ้ย มา รอใน SCC เขาสร้างห้องแล้วเชิญมันก่อนนะทุกคน รีบเชิญมาได้ไหมครับคุณเนย รีบเชิญมาสิ ทำไมมันซักซ่าอะไรขนาดนี้ฮะ SCC ทุกคน หน้ากากมันไม่มีใช่ป่าวะชุดเนี้ย คือแบบ ผมยังงงหรือมันมีวะแต่หน้ากากมันคล้ายชุดไอ้นั่นเลยชุดที่ผมชอบใส่ชุดสีเหลืองๆอ่ะทุกคน มันน่าจะไม่มีใช่ไหม เดี๋ยวเราเปลี่ยนออกแล้วกัน เดี๋ยวผมได้จะไปใส่แว่นแทนนะ กดเข้าเลยใน SCC กดเข้ามาปุ๊บ ผมไปอยู่อันดับ2กันได้ครับ ถ้าคุณอยากอยู่อันดับ1ผมก็ให้คุณอยู่เลยแล้วครับคุณเนย มาเข้าสู่หน้าเกม เรียบร้อย โอ้โห ทุกคน ดูมันปรับนี่ เมื่อวานกูปรับยังกับนินจาเลย ดูมันสิ ปรับหอยทากชัดๆเลยจังหวะนี้ทุกคน โอ้ยหอยทาก โอ้จบแล้วครับ หอยทากอ่ะทำไมต้องมาเจอหอยทากอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย โอ้ยวิ่งช้าขนาดนี้ คลิปมันจะกี่นาทีวะเนี่ย ไปครับ เราจะไปจุด A ก่อนละกัน ดูทรงแล้วจุด A น่าจะแบบว่า เขาน่าจะมาวางจุด A ก่อนนะครับ ในด่านเนี้ย ผมดูทรงแล้ว มาเราจะแอบ ดูสิเขาจะมาวางไว้ตรงไหน อย่าบอกนะพอกูมาจุด A <laughs> กำลังพูดเลย พอมาจุด A เขาจะไปจุด B เอ้ยแต่เมื่อกี้มันยิง2นัดตายเลยเหรอ อ๋อ เลือดแค่50โอ้โหทุกคน เลือด50วิ่งช้ากระโดดต่ำโคตรสุดเลยครับ หอยทากชัดๆ บอกเลยได้หอยทากอะไรป่านนี้วันนี้ ตอนนี้เราก็จะลงไปจุด B ไม่ใช่ลงดิ รองดองไปจุด B อยากไปจุด B อะครับ เมื่อกี้เข้าไปจุด A แล้วใช่ไหม จุด B ของเรา ผมว่ายังไงเขาน่าจะมาจุด B แน่นอน ผมเดาไม่ผิดแน่นอนครับทุกคน คุณเนย SCC มาจุด B แน่นอนดูทรงแล้ว มาจุด B ไหมจ๊ะเดี๋ยวพี่จะแอบอยู่ตรงนี้นะจ๊ะพี่บอกเลยปืนพี่แรงนะจ๊ะ M24 บอกเลยว่าแรงเกินนะครับจังหวะนี้อยู่ไหนกันเอ่ย อยู่ไหนเราจ๊ะ ล่วงไหม ล่วงไหมฮะ จะยอมแพ้หรือยัง ผมเหมือนได้ยินเสียงนะครับเสียงคุณเนย SCC วิ่งมา มันอยู่ตรงไหนวะทุกคน อยู่ตรงนั้นปะอยู่ตรงหน้าต่างตรงนั้นปะ วิ่งมาหรือเห็นเราแล้ววิ่งกลับไปวะ <laughs> ไม่รู้ว่าทุกคน โอ้ย คือแบบ เหมือนได้ยินเสียงจริงๆนะ ทุกคนได้ยินหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะทุกคนนะ ใน SCC แอบอยู่ตรงหน้าต่างแน่นอนเลยเดี๋ยวผมวิ่งไปดูก่อนนะครับ ดูสิ ระดับใน SCC จะกล้าบวกกับเราหรือเปล่าหรือจะวิ่งไปจุด A แล้วอะเห็นเราจุด B แล้วจะวิ่งไปจุด A อย่างนี้มันก็ไม่ใช่ป่ะคุณเนย คุณทำอะไรขนาดนั้นการเชื่อมต่อไม่เสถียรเฉยเลยแต่เน็ตกูยังสีขาวอยู่เลยนะมึงบอกการเชื่อมต่อกูไม่เสถียรได้ไง ไปครับเราจะวิ่งไปจุด A โอ้ยเยือกเย็นอะไรขนาดนี้เนี่ยวิ่งอย่างช้าเลยอะช้าเกินไปเปล่า โอ้ย ใครสร้างวะเนี่ย คลิปที่แล้วอย่างกับนินจาคลิปนี้อย่างกับหอยทากนะ ชนะเฉย ชนะง่ายอะไรป้านี้หวะ ทำได้สิ ชนะง่ายเกินไปเปล่าครับ ก็แบบ เวลาหมดแน่เลยเหมือนผมตอนนั้นอะครับเหมือนคลิปเมื่อวานอะทุกคน <laughs> เวลาหมดแล้วเราวางไม่ทันนะครับ เราเลยแพ้ไปเมื่อวานเนี่ยเป็นฝ่ายแพ้ไปที่เราวางไม่ทันวันนี้ คุณเนยก็ทำแบบผมเหรอทำไมต้องลอกเลียนแบบตามผมด้วยเนี่ยคุณเนย SC <laughs> มาผมว่าเขาน่าจะมาจุด B เช่นเคยนะครับทุกคนเนี่ย ยังไงก็จุด B แน่นอนผมเดาอะไรไม่ผิดแน่นอนผมพูดแค่นี้แหละว่าผมเดาไม่ผิด ยังไงเขาก็มาจุด B ตอนนี้ผมก็จะ วิ่งมาจุด B เพื่อแอบ ก่อนนะครับ ผมว่าเขาน่าจะไม่ไปจุด A นะเขานึกว่าแบบ นั่นไงจุด B ตาย <laughs> กูเนี่ยแหละตายโอ้ย ทอมสันมันเอาปืนทอมสันลูดผมเลยอะทุกคนเลย จะมาอะไรขนาดนั้นนะเนี่ยมึงแค้นกูจัดเหรอใช้ปืนเดิมก็ได้ครับอุตส่าห์จะอ่อนให้ซะหน่อย แต่คุณเนย SC มาเล่นอย่างนี้กับผมมันก็ไม่ใช่เปล่าครับ คุณเนย ตอนนี้ เราก็จะวาง พวก ไอ้นี่ จะบอกว่าไง วางกับดักไว้นะครับกับดักของผมก็คือแบบ ทำเป็นวิ่งไปจุด B ปุ๊บแล้วเราจะมาจุด A แต่ที่ไหนล่ะเมื่อเราอยู่จุด A นะครับงงป่ะทุกคนกูก็งงคำพูดของกูเหมือนกันเนี่ย <laughs> จะบอกว่า เราจะหลอกคนใน SCC ว่าเราจะไปจุด B แต่จริงๆเรามาจุด A เข้าใจใช่ไหมทุกคนเนี่ย ตอนนี้เราจะไม่แอบอยู่บนนี้นะครับผมว่าคุณเนย SCC เขาน่าจะมาจุด A แน่นอนดูทรงแล้วอ่ะ ไม่น่าจะไปจุด B นะครับนั่นไงเขามาจุด A แล้วทุกคน มาจุด A โอ้โหแล้วตรงนี้มันขึ้นไม่ได้จบแล้วอ่ะมันลงได้อย่างเงี้ยแต่มันขึ้นไม่ได้ทำไงดีวะเนี่ยเราต้องวิ่งไปใช่ไหมเนี่ยวิ่งอย่างกับเต่าเลยอะแบบ ช้ากว่าเต่าอีกมั้งหอยทากเนี่ย <laughs> โอ้ยเขาวางระเบิดแล้วทุกคนเขาวางระเบิดแล้วเขาอยู่ไหนวะตอนนี้อยู่นี่เหรอจ๊ะอุ้ยอุ้ยเจ็บกูเจ็บกูเจ็บทุกคนกูเจ็บ ขอเล็งตัวหน่อยแล้วกัน ปั้งเรียบร้อยไอ้โง่ <laughs> ไอ้มากู้ระเบิดก่อนขออนุญาตกู้ระเบิดก่อนนะครับทุกคนเอ้ยเดี๋ยวแพ้ โอเค 3-1 แล้ว ถือว่า ดีมากเลยจังหวะนี้ตอนนี้เรากลับไปเป็นคนวางระเบิดมั่งใช่ไหมและคุณเนยเป็นคนกู้ โอเค ได้หมดครับจังหวะนี้ เราจะใช้ปืนนี้เลยละกันเลือดแค่50มึงใช้ปืนไหนมึงก็ชนะแน่นอนพูดเลยแค่นี้แหละ <laughs> มา ตอนนี้เราเป็นอมตะอยู่โอ้ย อมตะนานเหมือนกันนะมึงจะหอยทากตามกันก็ไม่ได้ใช่เปล่าวะ เราจะไปจุดไหนดีวะทุกคนไปจุด B ป่ะ ผมว่าผมไปจุด B ก่อนแล้วกันจุด B น่าจะเป็นจุดที่ใกล้ที่สุดสำหรับเรานะครับ เราจะไปจุดที่ใกล้ที่สุดคุณเนยไม่สามารถเดาทางผมได้หรอกผมพูดแค่นี้แหละ คุณเดาทางผมไม่เก่งหรอกผมว่าคุณไปจุด A แน่นอนเลยอะ เราจะมาจุด B เราวางเสร็จปุ๊บแล้วเราก็จะแอบนะครับทุกคนเอ้ยคือแบบแผนผมมันเฉียบคมอะไรป่านนั้นอะ เฉียบคมเกิน ตอนนี้เราก็ จะลองวิ่งไป วิ่งไปไหนหรอวิ่งไปวางระเบิดตรงนี้ไง วางหน่อยแล้วกัน คุณเนซีมาเปล่า ขอมองรอบๆหน่อยแล้วกันไม่มาแล้วก็วิ่งหนีก่อนเลยแล้วกันนะ ตรงนี้แหละ เราจะวางไว้ตรงนี้แล้วเราก็จะรอแอบดูสิ คุณนาย SCC เขาจะมาทางไหน อย่าบอกนะคุณนาย SCC จะมา ฝั่งไหนฝั่งนั้นอะไรเหรอ กูพูดอะไรของกูวะเนี่ย ทุกคนเอ้ยผมว่าเขาไปจุด B เนี่ยแล้วแน่นอนเลยเดี๋ยวเราจะวิ่งกลับไปจุด B นะครับดูทรงแล้วเขาน่าจะมาจุด B แล้ว อย่าบอกนะมึงกู้ระเบิดได้แล้วอะ คน เขาไปจุด B เปล่าวะผมไม่รู้อ่ะเดี๋ยวผมลองวิ่งไปดูก่อนนะเขาน่าจะมาจุด B แล้วแหละ ดูจากรูปร่างลักษณะที่เขาเห็นผมวางระเบิดแล้วนะครับ มาจุด B แล้วเหรอโอ้โห ไม่ทันว่าทุกคนเอ้ยมาช้าเกินกูยิงแม่งเลยเนี่ย <laughs> โอ้ยเขามากู้ระเบิดผมแล้วอ่ะทำไงดีวะเนี่ย3-2แล้วอุตส่าห์จะ 5-0ซะหน่อยแต่มันทำอย่างที่พูดไม่ได้อ่ะทุกคนคือแบบว่าเขาตึงโพดตึงเกิน มา ตอนนี้ เราก็จะเป็นผู้วางระเบิดอีกรอบนะครับแล้วเหลืออีก2ตาเราจะเป็นฝ่ายชนะนะครับส่วนคุณเนยซีเขาเหลือตั้ง3ตาถือว่าเราได้เปรียบตาหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็จะวิ่งไปจุด A มั่งดีกว่าเมื่อกี้เราไปจุด B เขาน่าจะแบบว่าคิดไม่ทันผมหรอกผมพูดเลย ระดับใน ACC เขาคิดไม่ทันผมแน่นอนตอนนี้เราก็จะ พุ่งไปที่จุด A มันพุ่งได้ไหมวะมันมี skill แบบวิ่งไวๆไหมวะ ขนาดใส่ carry มา carry ต้องยอมแหละบอกว่าโอ้โห ด่านอะไรของมึงมันเนี่ย <laughs> ทุกคนตอนนี้ เราก็จะ ไปวางไว้ที่จุด A วางเสร็จปุ๊บ แล้วก็จะ ตั้งระเบิดไว้ตรงกล่องตรงนี้นะครับเขาน่าจะไม่เห็นเราแน่นอน ตั้งเสร็จปุ๊บเราก็จะไม่แอบตรงนี้ ผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่แบบเราแอบได้เนียนที่สุดสำหรับเราแล้วนะครับทุกคนเอ้ย เขามา ฝั่งนี้แน่นอนผมว่าเขามาประตูฝั่งนี้แน่นอนเชื่อผมเถอะ เขาเห็นผมวางปุ๊บตอนนี้กำลังวิ่งมาแล้วครับวิ่งแบบวิ่งเต็มที่แล้วแต่เหมือนเต่าผสมหอยทากยิ่งช้าเข้าไปใหญ่เลยใช่ไหมล่ะ <laughs> อะไรมันจะช้าป่านนั้นวะ ตอนนี้เราก็รอคุณเนยซีมาถึงแล้วเหรอคิดว่าผมไม่เห็นเหรอคุณไม่เห็นผมจริงเหรอผมแอบตรงนี้คนตายนะผมพูดแค่นั้นโอ้ยยิงไม่โดน นัด2แค่นี้แหละ 4-2 <sighs> ชนะง่ายไปไหนครับถามหน่อยสิมันจะง่ายเกินอะไรป่านนั้นฮะ ง่ายเกินไปเปล่าแล้วได้ลูกซองของคุณมาเล่นด้วยเนี่ย <laughs> จะเอาปืนลูกซองยัดตัวผมเลยเหรอผมถามหน่อยคือแบบเลือดแค่50มึงเล่นลูกซองเลยเหรอดูกูซี่คุณเนยซีซียังเล่น snipe ให้มึงเลยเนี่ย snipe ที่แบบ damage น้อยๆเนี่ย damage มันก็ไม่น้อยหรอก <laughs> เลือด50ปืนน่ะมันก็ตายทั้งนั้นแหละใช่ไหมแต่คือแบบเราเลือกแบบปืนไม่ค่อยมี damage เยอะแยะอะไรประมาณนั้นแต่ดูคุณเนยดิเขาเหมือนเขาแบบแขนจัดแบบเอากะกูแพ้เลยอะ กะแบบมา5-4เอ้ย5-3เลยตามเมื่อกี้ โอ้ยตอนนี้เราก็จะมาวางจุด B ตอนนี้คุณเนยน่าจะเดาทางผมได้แล้วมั้งผมก็ไม่รู้ว่ะ เดาทางกูได้แล้วเหรอจ๊ะทำหน่อยสิเห็นตัวกูแล้ววิ่งไปไหน เห็นตัวผมแล้วเหรอ เห็นตัวผมแล้ววิ่งไปไหนเหรอจ๊ะคุณเนย คุณจะรีบวิ่งไปไหน ไปไหนแล้วเหรอ ตรงนี้ใช่ไหม ไม่น่าจะใช่ เดี๋ยวเราจะไปวางที่จุด B หน่อยแล้วกัน พอดีว่า คุณเนยเขาน่าจะวิ่งแอบเราแล้วมั้งนะ ผมก็ไม่รู้ว่า เดี๋ยวเราก็จะ ตั้งวางระเบิดหน่อยแล้วกัน วางเสร็จปุ๊บ แล้วเราวิ่งหนีเลย ปุ้งปุ้งกูว่าแหละ นั่นไง กูจะชนะแท้ๆก็ไม่ชนะ ไม่กู้ระเบิดเหรอจ้าเมื่อแต่ยืนแอคฮะอีหนูเมื่อแต่ยืนแอคไม่กู้ระเบิดเหรอแพ้นะบอกก่อน <laughs> โอ้ย กะจะจบเกมซะหน่อยทุกคนเอ้ยแต่เนยซีดันแบบ เราพลาดท่าเขาอะ มา เราเริ่มตีตื้นมาแล้วทุกคน ตอนนี้เราต้องเล่นแบบ รัดกุมมากที่สุดว่ะ ไม่งั้นเราจะแพ้เขาเหมือนตามเมื่อกี้ได้นะครับ มาดูกันสิว่า ระดับใน SCC หรือระดับ พี่มาร์ค FECTALAC ใครจะชนะกันแน่ อันนี้เป็นอมตะแล้วหรอ เป็นอมตะ ถ้าเป็นอมตะแล้วกูทะลุวงเมื่อกี้ไปได้นะ บอกเลยว่า ไม่มีสิทธิ์ที่จะชนะผมหรอก <laughs> ก็เป็นอมตะมันจะชนะได้ไง เออว่ะ ตอนนี้เราก็จะไปจุด B จุดเดิมนะครับ จุด B ที่เรา วางระเบิดไว้ก่อนละกัน วางระเบิดไว้ก่อนหน้านี้นะครับทุกคน ตอนนี้จุด B ที่เป็นจุดประจำของเราที่เราชอบวางระเบิดนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาวางจุดเดิมดูหน่อยสิว่าคุณใน SCT เขา จะรู้หรือเปล่าว่าผมจะมาวางจุดนี้นะครับ เขาน่าจะงงแล้วนะครับว่า มันน่าจะไปจุด A แน่นอนดูจากทรงแล้ว แต่ก็ไม่ใช่นะครับ กูรีบวางแล้วกูรีบแอบเลยละกัน คนใน SCT มากูว่าเลยตอนนี้แหละมึงจะทอมสันกับไม้จุดที่กูจะลูด หน่อยละกันลูดตัวมึงตายอะครับ เนย คนนะเขาจะมาจุดไหนวะเขาจะมาฝั่งไหนวะ เราก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาน่าจะมาฝั่งตรงนี้มั้งครับ ฝั่งตรงบันไดเนี้ยแต่ฝั่งทางเข้าแน่นอนเลยผมดูทรงแล้ว น่าจะใช่นะครับเพราะตอนนี้เราได้ยินเสียงเท้าเขาแล้วนั่นไงมึงยิงกูเหรอ มึงอยู่พวกเนี้ยแล้วมึงคิดจะชนะกูได้ไงเหรอถามหน่อยทีโอ้ยอย่าเต้นเยอะเย้ยซะหน่อยทุกคนเลยไม่ทันวะก็ถือว่าสกอร์5-3เราพลาดท่าเขาไว้ สองตามั้งน่าจะใช่ เขาก็มีฝีมืออยู่นะครับ skill การเล่นอะไรของเขากัน ก็ไม่ได้ครึ่งของผมอ่ะผมพูดแค่นี้แหละครับคนดู